ผู้หญิงเสร็จยาก เราจะบอกสามีของเรายังไงดีคะว่าเรายังไม่เสร็จ วันนี้ค่ะ แอนมี หก เทคนิคดีๆนะคะ ที่จะมาฝากคุณผู้หญิงกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาปรับทัศนคติในเรื่องของเอ่อกิจกรรมรักบนเตียงกันก่อนนะคะ คุณผู้หญิงทั้งหลายว่าผู้หญิงเราที่จะเก่งเรื่องบนเตียงหรือจะเชี่ยวชาญ จะเก่ง จะจัดจ้านเรื่องบนเตียง หรือพูดคุยเรื่องบนเตียงเนี่ย ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่แย่หรือเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงเราพึงจะมีค่ะ และควรรู้ด้วยนะคะ เพื่อไว้มอบความสุขให้กับสามีของเรานั่นเองค่ะ ปัญหาผู้หญิงเสร็จยากดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่มันจะลุกลามได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความสัมพันธ์ ความกระชับสนิทสนมกับสามีของเราเองนะคะ กิจกรรมรักบนเตียงอาจจะจืดชืดลงได้นะคะ และปัญหาที่สำคัญอีกปัญหาก็คือปัญหาทางด้านสุขภาพของผู้หญิงเรานั่นเองค่ะ หลากหลายสาเหตุนะคะที่ทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องเสร็จยากและไม่ถึงจุดสุดยอดค่ะ วันนี้แอนเอา หก วิธีที่จะบอกแฟนของเรานะคะ บอกสามีของเราว่าเรายังไม่เสร็จ บอกยังไงให้ดูไม่น่าเกลียด หรือบอกยังไงให้แฟนเราได้รู้ว่าเรายังไม่เสร็จ ข้อที่หนึ่งค่ะ ช่วยทำแบบนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ บอกเขาเลยค่ะว่าแบบไหน เพราะแค่คุณเอ่ยปากเนี่ย คุณพ่อบ้านของเรานะคะ คุณสามีของเราก็พร้อมที่จะลงมือจู่โจมให้เราแล้วค่ะ ข้อที่สอง บอกเลยค่ะว่าขอสนุกต่ออีกได้ไหมคะ บางคนแกล้งเสร็จจนชินค่ะ แล้วพอวันที่เราอยากจะเสร็จเข้าจริงๆเนี่ย มันไม่ไปถึงจุดสุดยอดและไม่สามารถเสร็จได้ ถ้าใครเคยเป็นแบบนี้นะคะ ลองใช้วิธีนี้ค่ะ นอนไปสักพักหนึ่งนะคะ ครั้งแรกด้วยความที่เราแบบว่าเคยแกล้งเสร็จกับเขามาหลายๆครั้ง ครั้งนี้แกล้งเสร็จเหมือนเดิมแล้วนอนไปอีกสัก สามถึงสี่ นาทีนะคะ แล้วสะกิดเขาค่ะ บอกเขาชมเขานะคะว่าวันนี้คุณชอบมากเลยค่ะ แล้วบอกเขาว่าขอต่ออีกรอบนึงนะคะ คุณผู้ชายก็พร้อมแล้วค่ะ ข้อที่สาม เปลี่ยนจากบนเตียงไปห้องน้ำบ้างก็ได้ค่ะ บอกสามีแบบนี้นะคะ แต่ต้องออกอุบายกันนิดนึงนะคะ บอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะขัดหลังให้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วลากเข้าห้องน้ำเลยค่ะ ข้อที่สี่ ใช้อุปกรณ์เสริมช่วยได้นะคะ ข้อที่ห้า ใช้เวลาเล้าโลมให้มากขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ บอกตรงๆเลยค่ะว่ายังไม่เสร็จ ที่รักคะ วันนี้ขอสนุกต่ออีกรอบนึงอะไรประมาณนี้นะคะ บอกเขาไปได้